กับข้าวเที่ยงครับนี่
อันนี้แม่ครูกินทั้งเช้าทั้งเที่ยงพร้อมกัน
เทิงเช้าเทิงเที่ยงปะข้าวปุ้นก็เป็นตาฮักแต่บัดนี้
โอ้ยยัง
อืม
เป็นก้อนี่คือว่าก้อดี
ไม่จำสมน้ำลายแตก
อืม
ปลามีเผาปลาพร้อม
อ่ะเยี่ยมเยี่ยมปูดอง
ครับ ปลามีปูดอง
ปูดองอันเพิ่นเพิ่นไปขุดมาไหม
ว้าดขุดแล้วแม่ครู่มาดองเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเปิดเบิ่งเด้อ
ปลาแต่เสียบ
โอ้
มันมีไข่
ยน่าอร่อยมาก
ปลาดเบิ่งแม่ครู่กินให้เบิ่งบัดนี้โอ
มันเยิ้ม
อืม้
ยแกปูนอนไว้รีดพูดลัดฟัด
พอดีตำแม่ครูตำหัวตะแลซุมนี้ถ่ากินว่า
แมน
ผู้ใดตำเป็นได้คือเฮ็ดสมแท้ฉันแม่ได้ยิ้มมีบักกอกเลยใส่เหมือนเนาะ
นางน้อยน้ำลายเหี่ยเลยนี่อยากแล้วน้ำลายไหลแล้ว
อืม นางไรเออมันจะแซ่บ
เอ
อืม
เดี๋ยวซิมก่อนซิมก่อนซิม
้ย
ถ้าให้เป็นผู้ตำให้กินโดนแล้วหลายมื้อ
ครับ อ่ะชิมกับเป็นไงปาดอันนี้คือก็มาชิม
ไปลาบปากเด้อมื้อนี้เด้อลาบปาก
ปลาคอใหญ่ คุณน่ะ
โอ้แซ่บหลาย
ปลาปลาปลาคอปลาเข็งเสียบประสันวันนางน้อยยกโป้แล้ว
เยี่ยม เนี่ยผักกินผักน้ำมันจะมีวิตามิน
มีผักน้ำ ตำบักฮงน้ำปลาร้าแม่คู่บ่ครับ
เยี่ยม น้ำปลาร้าแซ่บปลาร้านัว
ปลาร้าเสียบปลาร้านัว
ขาดบ่ได้เด้อทุกครัวเรือนต้องมี
ปลาร้า
เพื่อนเนาะ
ปลา
อันอันปานนี้แต่ว่าจะกินกินแต่บักหุ่งคู่มือเพราะเป็นว่า
โอ้โอ
เฮาประหยัดเนี่ย
้เอฟ ซีเอฟ
เยี่ยม มันประหยัดเนี่ยมันแซ่บ
เอฟซี ลืมปลาร้า
หือ
เพิ่นว่าสิเอาปลาร้าอย่างละแพ็คว่าซั่นว่า
อ๋อ มื้อเช้านี้บ่
อืม
แม่น
อืม
เอฟ ซี มันก็ลืมบอกเพิ่น อืมไปฮอดทางใดละบุนี่
อืมเรื่องบ่เยี่ยม
ค่ะ
ถ้าผู้ได้กินแซ่บก็บ่ท้อเยี่ยม
ครับปลาดูแม่ครู่กินก่อนเด้
ใส่ใส่ใบกระเทียมพร้อม
อืมเริ่มน้ำลายแตกแล้ว
น้ำลายแตกแล้ว
อืม
เฮ้ย
<chuckles>
ปูดองเงียบเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินให้เบิ่ง
นี่มีมาก
เออ
อืม
มาห่อ เนื้อปลาคอ้
เอ ย ยัง
เอ้ย
มามา
อยู่บนกล้องไงนะ ปาด
เปิดยิ้ม แซ่บกว่าจะอาชีพมังกรใส่ส่วนเนาะ มีเอามือก็ลวกก็ได้
เอามือรถก็ได้สิ
อืม
โอ้บ่เกรงใจเด้นี่
อืมเพื่อนน่ะมึงรัวมึงกระดองปูมึง
ปาด
ปูเพิ่นไปขูดมา
กูไปขุดมาสดๆมัน
ไปขูดเอง
มันเงียบๆเลยนี่มึงดู
ไม่ยากก็เราไปขูด
ปา ด ติดขุดปูแล้วแม่รัญญา
<laughs> ดีดขุดปูไปลงอยู่ทงนาพุ่น
เบิ่งดูแม่ครูแก่มาโอ
โอ้ย
้ยปูดองเดี๋ยว
สันเลยเยี่ยม
ปู่ให้
เอาตอน
สันเลย
ค่าเลาไปขุดปูอยู่เดะยิ้ม
เท่าไหร่
ให้เท่าใดละมือเนี่ย
หกสิบ
โอ
หกสิบตั้วเดียวโคโล
จ้ะ แม่น
มือเนี่ย
ตำบักหุ่งจานละหกสิบบาทเด้อพี่น้องเด้อกินได้เบิดมื้อ
ป้าถูมือห่อเลย
ปาด
เปลี่ยนห่อขอบคุณ
แบ่งกัน มันใหญ่
บักกอกกับบักกอกแซ่บเอ้า
อืม
มากับปุ่นกอดีตัวนี้
เอาว่างลงเยี่ยมสิเฮ็ดให้
แม่น
เอาว่างลงนี่ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพื่อหาอืม
เดี๋ยวเออไม่พูดไม่พูดได้จิ้มแล้ววันนี้
เจ้าปลาแดกเรื่อง
เออเออสูตรเด็ด
ดูดู
แมน
เนี่ยแซ่บเออ
อืม บ่กล้าปูมันก็บ่ออก
แม่ต้องเหยาะอันนี้นิดนัว
อืมเนี่ยเห็นบ่
อืมเหยาะ
น้องกันยาวกับบ่ยอมคือกัน
บ่ยอม
แม่นต้องใส่อ่ะเตรียมตัวนะยิ้มนะ
ปาด ครับไอ้ <laughs> อันนี้เป็นแนวทางเลยครับแต่จะเลียนแบบเพราะว่า
อย่าเลียนแบบยิ้มเด้อ
ปากบ่กว้างคือเฮ็ดอยู่
<laughs> แม่กลัวกะปากบ่กว้างด้วยยิ้มกะกลัว
ครับผมให้ไปได้
แบบ
บ่ได้โอ้ยบัดนี้เอาเขาทา
น้ำปลาร้าแม่ครูกินได้ครับบ่มีเค็มบ่มีนั่นพอดีครับตำบ่ต้องใส่น้ำปลาครับพอดีปูก็เป็นตัวเลยครับนี่ปูดอง
อืม พอดีเลย เอ้ยยิ้มก็กินเป็นตาย้านหมดตัว คุณน่ะ
อืม
ป้ามึงน้ำลาย
ยกโป้บ่นี่ ยกโป้บ่นี่ สุดยอดบ่
คุณ
โปยโปย
อื ม
อืม
สุดยอด
คุณน่ะเขาท่าคุณค่ะ
เว้าบ่ได้
เยี่ยม
เรื่อง
อันอันกินกินกินโซ่บ่อีกวันนี้
อืมครับ
แม่นๆห่อ
แซ่บอีหลีครับ
แล้วก็
น้ำปลาร้าครับของแท้ต้องมีรูปแม่ครูใส่เสื้อสีขาว
อืม
ครับอืมสูตรส้มตำ
สูตรส้มตำ
น้ำปลาร้า
มีสองสูตรเนาะอยู่
ครับปรุงรสครับผมของแม่ครูหอมหวนครับแซ่บ สั่งไปนะครับเด้อครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเยี่ยมน้ำแตงโม
ปีใหม่ตัว
น้ำแม่ครู
ซื้อไปฝากพี่น้อง
นางน้อยครับผม หรือว่าบ่ได้โชคดีนะครับเนาะสิเฮ็ดเป็น โรงทานก็ได้ครับผมอืม
ค่ะ
ครับ
มาเด้อมาเด้อ
อืมการยากด้วยอืม
อ
อืมมันต้องกันยากด้วย
ื ม
อืม
การยากเพิ่นสิเอาปลาแดกใส่ก่อน
อืม
อืม
เพิ่นสิหยอดปลาแดกก่อนก่อนกิน
อืม
สุดยอด
อืม
อืม
ปลาคอพร้อมบ่ใหญ่เนาะค่ะปลาคอน้อย
อืม อืมพอพอดีกำหดขอบคุณครับ
พอดีมาสิให้กินนำ ยอดปลาเค็ง
ปลาปลาร้าเนี่ยไปซาวใส่อันอันขนมจีนแซ่บแซ่บเด้อใส่ผักเนี่ยอื้อกินแล้ว
งู
ผู้
จังน้ำ
นาง
ลางคนเพิ่นบ่ทาน
ขอบคุณเลย
ค่ะ
เพิ่นบ่เอา
แม่น
นางน้อยกับบ่ยอมมือกัน
นั่นเนาะ
อืม
เองกินน้ำแหน่ว่าติอืมผักห่อบาดนี้โอ้ยมึงตำบักหุ่งเด้อ
อืม วันที่วันวันที่ใดกว่าแม่ครูที่เข้าดาว
ตำบักหุ่ง วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
อืมพอสมจิตก็สิมาเข้าดาวเด้
อืมเอาห่อคำ
ค่ะ
อื
ใหญ่ๆเป็นเฮากิน
ม
สะ สามสิบเอ็ด ก็มื้ออื่นนี่ล่ะเยี่ยม
มื้ออื่นบ่โอ้
แม่น โอ๊ยอย่ามัน
ลืมมือเนาะ
มันคือคือ
อืม
คือทรงใกล้คันว่า สามสิบเอ็ด
<laughs> อืม
บ่ได้มืออื่น
อืม
ค่ะ
ได้ฟังเพลงเด้อปู่เด้อ
อืมฟังเพลงอีกแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
นี่สามสิบเอ็ด ที่หนึ่งก็ตัวไป
กินปูดองเก็บเอง
อ่าล่ำขอโชคพอดี
ค่ะ วันที่ หนึ่ง ค่ะวันที่สอง
ปูดวงครับ
หลังจากที่ได้โชคแล้ว
ครับ
ไปต่ออีกค่ะ
โอ้แซ่บคักเนาะเหียนโอ้ยเหียน
ที่สองตัวอีกคุณพ่อบุญมากครับอำเภอน้ำพอง
ค่ะ ค่ะ
ครับครับ
เหียนบ่ทันมา
ไปต่อน้ำพองค่ะ
ครับเอ่อ นักร้องรับเชิญก็มีเอ่อคุณพ่อสมจิตแล้วก็คุณแม่รับเอ่อเอ่อแม่ครูหอมหวน
ค่ะ ค่ะ
อืมได้ลืมซื้อกันได้อีกเลย
ครับ
<laughs> คุณแม่ที่แรก
ลืม
ปูดองครับ
คุณแม่ว่าซั้นว่า <chuckles>
เกิดแล้ววันที่หกเลยบัดนี้เยี่ยม
อือ
วันที่หก
วันที่หกวันเกิดเพิ่น
ค่ะ
โอ้วันที่หกวันเกิดแม่ครูนะครับเด้อวันที่หกอ่า
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
วันที่หกมาเด้อมาเด้อ
แต่มาเด้อ
ค่ะหก มกราค่ะ
มาประกวดร้องเพลงค่ะสิแม่นครู
เออ ปาดที่หกมาเด้อบัดนี้
ค่ะหก มกราสองพันห้าร้อย
ครับ พลาดบ่ได้
อืมเสียเสียพร้อมได้ยิ้ม
ค่ะ
แจกเสียพร้อมกัน
แม่น
อืมผู้ใดลองบ่ได้
อืม
เออก็ได้ซื้อเอง
อืม
เสียเสียแม่ครู่ยืนคู่กับไอ้พ่อสมจิตบ่ครับ
แม่นเอามาโซ่แม่ขายาว
โอ้ยมาโทษแม่
ค่ะ
จักตัวนะ
ยางงามอืม
จวงและมิดลอยตุน
อืม
ค่ะ
โอ้ย
ผู้ใดประกวดร้องเพลงได้ฟรี
ค่ะสำหรับผู้ใดประกวดร้องเพลงนี่ได้ฟรีแม่นบ่แม่ครู
แม่แตงโมบ่บ่บ่หัดร้องก็บ่ได้
ครับ
<chuckles> เอา เอาเอาเสียงเพี้ยน
เดี๋ยว ในการยาวมัน
บ่หัดร้องได้น้องไอ้ว่าเสียงอีแม่ร้องเพลงจนคอเหียบคอแห้ง
เนาะค่ะ
<laughs> ไปร้องอยู่ในห้องไอ้อาร์ตเลยนะ
น้องไก่ น้องไก่ก็ต้องซื้อเอาเด้น้องไก่กันร้องเพลงบ่ได้แม่นบ่ผู้ผู้มีกติกาเนาะ
เออ
ค่ะ
อืม
ผู้มีกติกา
<chuckles>
อ
คือบ่เด้ออัน
ื ม
อันนี้ด้านหน้านะจ๊ะ
โอ้โฮ
อันนี้
เด้อ
สวยมากค่ะ
ด้านหน้าครับ
ปุตาฉายา
นี่ด้านหลัง
ด้านหลัง
โอ้ยางสวยครับคาดสีแมงคู
โอ้ ค่ะซีเมนต์ครู
มีหลายไส้จ้ะ
เออมีหลายไส้อืมอืม
เอ็กซ์ แอล ก็มีสำหรับผู้ใหญ่
อืม
สองเอ็กซ์
L
แอล ก็มี
โอ้ยิ้มต้องสอง
จ้า
เอส แอล เอ็กซ์ แอล
แม่นบ่
ครับผม
อันนี้ เอ็กซ์ แอล เดียวได้เนี่ย
ทำนี่เขาเยอะ
อืมอืม
อันนี้ X เดียวเดียวจ้า
อืมอืม
ตอนนี้ เอ็กซ์ แอล
เอ้ยโอ้เอ็กซ์
เอ็กซ์ แอล
แอล เออนี่ เอ็กซ์ แอล ครับ
อืมก็ดี
พอดี
อืม
เสียระลุ่มเมื่อคืนเนาะ
ค่ะสวยมาก
บ่ใส่ลองมือบ่เยี่ยม
อืม
อ่ะใส่มือ
ใส่ลองมือซ้ำแม่ใส่ล้างมือกัน
ไม่เกิน อืม
สิถ่ายอยู่บ่กินหมดก่อนดอก
ตอนแรกว่าสิซีมมัน
ครับ
ค่ะ
ไม่กินมากมันแซ่บ
นี่งามงามเสียบอยู่
มันเสีย
ค่ะ
มาเด้อผู้ไทยอยู่นะ
ค่ะ
ผู้ชายต้องน้ำลายไหลต้อง
ค่ะ
ค่ะซีเมนครูฝากผลงานด้วยนะจ๊ะเด้อดีเด้อ
ให้เอ็ก
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซีเมนต์ครู
อืมแบบ
ค่ะ
แม่โคมหวนกับพ่อสมจิตบ่อทองจ้า
ครับจักฝากว่าฝากเนาะครับเสียทุ่งงอกว่าเอาเนี่ยเขาโคตรซอยว่าเขาหุ้นเขาโคกซอยผู้เฒ่าเด้ครับถอยมาพี่
เออ เดี๋ยวเบอร์ เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวให้ให้เยี่ยมใส่ให้เบิ่งแล้วค่ะว่าหุ่นซัมทอแอดยิม
ค่ะ
โอ้ย
นี่ ยัง
โอ้ย
อันนี้คือการแกะอันนี้แกะสดๆเลย
โอ้
มันนมมาคือใหญ่แท้
พอดีพอดีครับในเบอร์ เอ็กซ์ แอล
โอ้มันนมตุ้มหลายว่ะ
เออ เอ็กซ์ แอล ครับพอดี
อันไรเพื่อน
แวะ
ใส่แล้วรอ
แม่
อันนี้ด้านหน้าครับ
อะไรเนี่ย
ด้านหน้า
ค่ะ
ยังครับ
บารมีปู่ตา
ลูกสาว ลูกสาวเพิ่นก็
บารมีปู่
ฉายา
แซวค่ะ
เก้าเก้า
ตา
ใส่แล้วหล่อเลยว่าซั้นว่า
ฉายาเก้าเก้าเจ็ด
สายาเก้าเก้าเจ็ดอีกนะฮะ
ค่ะ
เออ
เอาด้านหลังครับอันนี้
เพราะว่าเยี่ยมเอาไปเลยเพราะว่าเยี่ยมประกวดร้องเพลง
โอ้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปแล้ว
ใจก่อนหมู
ครับ
ใส่ก่อนมืองามเลย
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณแม่ครู่ครับ
เออฟังอยู่ว่างามจ้ะ
งานเห็นบอก
สิได้มันหมาไม่ว่าเยี่ยมไม่ว่าใส่เอาเลย
เสียง
ระวังกล้อง
เบอร์ เอ็กซ์ แอล เนาะทำเยี่ยมได้เนาะ
ครับเอ็กซ์แอล อันนี้
อ้าวเนี่ยสวยไหม
ใช่ถอยหลังอีก
ไปหลังอีก
สวยแล้วเยี่ยมบ่เห็น
โอเค
ครับอันนี้เป็นแม่คู่ครับพอสมคิด
ค่ะ
ขาดซีเมนต์คู่มันบ่ไหน
ค่ะ
แม่นค่ะซีเมนต์คูด้านหลังด้านหน้าบารมีปูตา
ครับมื้อเช้านี่น้องไอ้มาสอนเอิ้นคุณพ่อฟังแม่อันพ่อแม่ไปร้องเพลงในห้องไอ้เนี่ยเบิดคืนเสียงแหบก็บ่มีก็
เดี๋ยว ๆ
แตงโมก็สิได้ฟรีแล้ว
เออ เออ
ต้องมาลงซื้อไว้เด้อการยาว
นี่ครับสวยงามครับ
อืมลองคู่กันผู้ชายผู้หญิงได้เด้อค่ะเด้อคันผู้ใดบ่มีผู้ชายก็มาเอายิ้มไปเป็นคู่
ครับผม
ค่ะ
เนาะค่ะมื้อมื้อประกวดร้องเพลงมีผู้ชายให้พร้อมคันผู้ใดบ่มีแม่หญิงก็เอานางน้อยเป็นคู่
ค่ะ ค่ะ
ว่านางน้อยก็ซ้อมแล้ว
ครับ
<laughs>
นางน้อยสงสัยสิได้เบอร์
ค่ะ
ครับ
เอ็ม หรือเบอร์ แอล เบอร์เอ็ม
หนักหน่อยครับพร้อมแล้วครับ
เบอร์เอ็มค่ะ
อืมเบอร์ เอ็ม เด้อ
อ่าแตงโมกับธรรมดาครับเห็นอันนั้นแล้วเอ่อพอได้อยู่ อืม
แม่เตียงนี่สงสัยแม่เตียงจะได้ซื้อเองเพราะว่าเราบ่บ่ลงบ่ลงสมัคร
ครับ
อืมแต่ว่าแม่เตียงเป็นเจ้าภาพปลาร้า
ค่ะ
โอ
เมื่อ
ค่ะ
้ครับเป็นเจ้าภาพปะล่ะ
เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะแม่เตียงเพิ่นเป็นเจ้าภาพเทิง
ค่ะ
ที่หนึ่ง
ทีมงานเราล่ะ
ที่หนึ่งจ้ะ
ครับผม
เออวันที่หนึ่งวันสามเอ็ดวันที่หนึ่งมื้อฮื้อ
มัน โอ้วันที่หนึ่งนะครับ
กะสิไปแจกนี่ล่ะปลาร้าแล้วก็มีแก้วบองพร้อมได้เยี่ยม
ครับผม
แก้วบองด้วยอืม
แก้วบองพร้อม
เพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นก็
ทีมเออ
นั่นล่ะเนาะ
ครับผมบัดนี้โอ้นอนหลับบ่นอน เอฟ ซี ทั้งใส่สารคามลืมปลาร้าเพิ่นว่าเสี่ยวปลาร้าแพ็คหนึ่งแล้วก็แก้วบองแพ็ค
ค่ะ
บ่เพิ่นลืม
หนึ่ง ครับผม
ไปฮอดเพิ่นก็สิคิดพ้อเนาะ
ครับผม
บรรลุบรรลุต้องเอามาวางไว้
เออแม่ครับยิ้มก็ลืมบอกมาไว้เพิ่น
เพิ่นมามื้อเช้าเพิ่นมาถวายน้ำนำบ่
ครับผม
เออเพิ่นถวายน้ำนำ
อืม โอ้น้องกันยาวสิยิ้มก่อนขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสุขๆมันๆ
โอ้ยนะอันอันน้ำลายไหลแล้วแตงโมกับน้องไอ้น้ำลาย
ค่ะ ค่ะ
ครับสิบ่ทันแม่ครู่แล้วน้ำลาย
ไหลแล้วบ่ได้ บ๊ายบา
ค่ะ
ไหลแล้ว
ย
อ่าตำสมอีหยังนี่แม่ครู่สายา
ค่ะ
เฮ้อส้มตำ
ครับสายาหยัง
สายาเก่าเก่าเกียรตัว
เก้าเก้าเจ็ด <laughs> ส้มตำสายาเก้า
อา
เออต้ม
เก้าเจ็ด
ส้มตำปูตาสายาเก่าเก่าเกียรเนาะ
ครับนะอย่าลืม เอฟ ซี เด้อ
บักกอกสองหน่วยอยู่
บอกกอกสองหน่อยครับ
ค่ะ
ครับอย่าลืมสายาบอก
บ่เผ็ดเด่น
ตามบอกคุณนะครับเด้อสายา
ค่ะ อันนี้ก็ของน้องไอซ์เราเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับแนวทางวันที่สองมกราคม แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ปู่ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันค่ะ คือเจ็ดสิบค่ะ แล้วก็อย่าลืมให้พี่รัญญาหกสิบค่ะ แล้วก็มีแนวทางวันที่สองพร้อมค่ะ สองมกราคมเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ โชคๆมันๆร่ำๆรวยๆค่ะ โชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ สวัสดี